พี่หนุ่ยครับผมขอเคล็ดลับในการพูดสำหรับคนไม่มั่นใจในตัวเองครับ
จะสารภาพเลยเด็กๆเป็น introvert ด้วยวาดการ์ตูนอยู่กับบ้าน แต่แม่สะกิดพี่ ตอนนั้นพี่อายุสิบนิดๆ
อ่า
ฝึกพูดสิลูก แม่ว่าอาชีพพูดในจอเนี่ยมันได้เงินดีนะ
อ่าแล้วพี่ก็ฝึกเหรอ
ฝึกเลย
ฝึกยังไงครับ
ฟังคนพูด
อ่า
นอกจากตัวเองพูดเนี่ย เวลาอยู่ในโหมด introvert คือกลับบ้านเนี่ย เปิดฟังคนพูด วิจัยเขาว่าเขาพูดยังไง ดูเขาดูเราดูทั้งตัวอย่างดีและตัวอย่างเลว คนพูดดีเนี่ยเขาก่อเกิดแรงบันดาลใจให้เรา แต่บางทีมันยากที่เราจะทำตามทันที
อืม
เราไปดูตัวอย่างเลวคือคนพูดไม่ดี
อ๋อต้องดูทั้งสองอย่างจะได้รู้ว่าอะไรดีไม่ดี
เราจะได้รู้ว่า กูไม่ทำ
อ่า
ช่องนี้ต้องพูดกูมึงใช่ไหมกูจะไม่ทำแบบนั้น
ใช่
และกูก็จะเป็นกูแบบนี้สวมทับบุคลิกที่เราดีไซน์มาเป็นธรรมชาติที่สอง
อืม อ่า
มันไม่ใช่ธรรมชาติแรกของคุณนะครับ พูดกันด้วยเสียงออกสื่อก็แบบนี้พอพูดพอพูดกันปกติอ่าภูผาเป็นไงบ้าง
อ่าอ่า อ่าโอเคครับพี่
อ่านะโอเคนะอ่าวันนี้ขอบคุณมากมาออกรายการพี่หนุ่ย
อ่าโอเคครับ ได้ครับผม
นะบี ที แบไตนะเกิดไม่ทันใช่ไหม
ครับแบไตครับผม ไม่อ๋อทันครับทัน
ไม่ทันนะทันนะแต่มาออกนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากดีใจมากเลย
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
เนี่ยมันก็ดีไซน์ได้ว่าคุณอยากจะสื่อสารแบบไหนให้มันได้ใจ